สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินเมนูบ้านๆแต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้อง นึ่งปลานิลใหญ่ผักหลายๆมาเป็นสวนเลยกินกับแจ่วพริกหยวกนะครับ พี่น้องแจ่วแมงดาพริกหยวกแซ่บๆนะครับ มามามาผักเฮามีเอ่อบักโตนโอ้ยอิหยังน้อบักบวบซั้นดอก อันหน่อไม้ฝรั่งมื้อนี้หน่อไม้ฝรั่งได้ใหญ่ใหญ่นะครับ ได้ไซส์ใหญ่เลย บักเขือนะครับ มีผักไห่ป่าผักไทรผักไทรบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ มาบาดทีนี้กับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิพาก อืมเบิ่งปลานิลสดๆ ตัวใหญ่ๆครับพู้นน่ะ อื้อหือ คุยกับแจ่วพริกหยวกคุยเข้าไปครับ อืม อื้อหือหอมมาก อืมแซ่บ อืม คือหวานแท้อันนี้เป็นมะเขือคืนครับ พี่น้อง อืมแจ่วพริกหยวกสุดยอดหอม อืมสุดยอดเลย หน่อไม้ฝรั่ง พี่น้อง ผักไห่ผักไทรรสชาติจะออกขมๆจักหน่อย อืมแซ่บขมแต่ว่ามันแซ่บครับ อืมคุยเลยแจ่วพริกหยวก อื้อหือสุดยอดมาก แซ่บ เอาตอนปลาเนี่ยแหละครับ คุยลงไปกับแจ่วอืมอร่อยมาก กินอาหารอีสานบ้านเฮาบ้านบ้าน มื้อนี้สิไปขูดสะเก็ดออกครับ พี่น้องว่าคือเป็นตาย้านแท้ <laughs> เอาบักเขือคุย อื้อหือ แซ่บมาก บ่เผ็ดปานใดนะครับ พอดีกิน อืม มันแก่ครับเลยต้องได้หัก บ่ได้ลวกเบิดเดะนี่ครับพี่น้อง เอาไว้กินสดกับตำบักหุ่งพร้อม คือสิขมอำลำดีแท้ซั้นดอก นี่ อืม ผักไห่ผักไทรว่าซั้นว่า เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นเอิ้นหลายแบบ นี่ อืม หือ ข้าวเหนียวคำสุดท้าย สายคลีนเด้ซุมื้อนี้ ข้าวเหนียวคำสุดท้าย เมื่อกี้รู้สึกว่าจะกินไปหลายคำแล้ว เมนูนี้ถ้าตามจริงเนี่ย เมนูข้าวเหนียวเบิดติ๊บครับ อื้อหือ เนี่ยมันเป็นเคียงสินะครับ หูด เรากลับด้านมันแล้วก็หูด ขมนิดๆ แบบแซ่บเลยล่ะ อืม <coughs> พี่น้องเอ้ย เมนูจั่งซี้ผมบ่ค่อยกิน โดนเที่ยแซ่บคัก อืม อืม เบิ่งแจ่ว ตอนซ้อนบ่ มันขุยขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเปื้อนอัน อืม แก่อยู่ เบิ่งแหน่ ตุ้ยใส่กับแจ่ว อืม สุดยอด สุดยอด <coughs> โอ้ อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บแรง มีแต่แนวหวานๆคันลวกแหม อืม อืม แต่เนื้อปลาก็หวาน ไอ้ อันนี้ก็มาหวานอีก บักเขือ อืม อืม สุดยอด อิ่มครับพี่น้องบัดนี้ อืม ผักกินเหลืองสิ บ่แม่นกินน้อยๆเด้อพี่น้องกินหลายอยู่เดะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมหากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ